ครับมาดูค่ากลางตัวต่อไปนะครับก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับมันก็คือค่าเฉลี่ยที่เด็กๆคุ้นเคยตั้งแต่เล็กจนโตนะครับนะ คำว่า mean นะครับคำว่า mean ก็คือค่าเฉลี่ย นะครับ am นะ a ก็ย่อมาจากคำว่า arithmetic ที่แปลว่า เลขคณิตนะครับ มีM ก็ย่อมาจากคำว่า mean นะ arithmetic mean ก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับดังนั้น am เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี่แหละ นะครับ นะ หรือบางทีเราก็ย่อเป็น x bar นะครับ นะซึ่ง บางทีเราก็ไม่ได้ใช้เป็น x bar นะวันนี้ก็อาจจะเป็น y bar เป็น z bar นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ค่าเฉลี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดไหน เป็นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุด x เราก็จะเรียกมันว่า x bar เป็นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุด y ก็เรียกมันว่า y bar นะเป็นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุด z ก็เรียก z bar นะครับ เอาละ ทีนี้ สิ่งที่เด็กๆมักจะเวลาเรียนสถิติเนี่ยนะครับ เด็กๆมักใช้วิธีการท่องแต่สูตรนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องยากเย็นเข็ญใจมากๆนะครับ นะอ่ะ ลองมาเริ่มต้นจากการดูสูตรนี้กันนะครับ นะ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุด x นะครับ เท่ากับ ซิกมา xi เมื่อ i มีค่าตั้งแต่ 1 จนถึง n ซิกมา xi เมื่อ i มีค่าตั้งแต่ 1 จนถึง n แล้วหารด้วย n โอเค มาทำความรู้จักกับมัน ทำความรู้จักกับมันซะหน่อย อ่ะ จะได้ไม่กังวลกับมันนะครับ ครูสมมุติเล่นๆครับ สมมุติว่าเด็ก4คน มีค่าขนม นะคนแรกมีค่าขนมวันละ9บาท อีกคนนึงมีค่าขนมวันละ5บาท อีกคนนึงได้ค่าขนมวันละ7บาท คนสุดท้ายได้ค่าขนมวันละ11บาทนะครับ งั้น ค่าเฉลี่ย ของค่าขนม ของเด็ก4คนเนี้ย นะ เป็นเท่าไหร่ เด็กๆก็รู้ว่าอ๋อ วิธีการคิด ก็คือเอาค่าขนมของเด็กทั้ง4คนรวมกันก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วย มันมีทั้งหมด4ค่า งั้นก็หารด้วยจำนวนค่าของ จำนวนค่าของข้อมูลนะครับนะมันมีข้อมูลอยู่4ตัวนะก็หารด้วยจำนวนค่าของข้อมูลนะก็คือหารด้วย4นะครับ9บวก5เป็น14 14บวก7เป็น21 21บวก11เป็น32ก็จะได้ค่าเฉลี่ยเป็น8บาทนะครับ อันนี้ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วนะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับเอาล่ะทีนี้มาดูครับ เจ้า n ในสูตรเนี่ย ตรงนี้ครับ n คือจำนวนของข้อมูลครับ มีข้อมูลอยู่4ตัวนะครับ นะ n คือจำนวนข้อมูลนะครับ ดังนั้นจำนวนข้อมูลก็จะมาเป็นตัวหารนะครับนะเป็นการเอามาเกลี่ยแบ่งเท่าๆกันนะครับเอาล่ะทีนี้เจ้าตัวตั้งเนี่ย sigma xi sigma xi เนี่ยตรงนี้แหละคือ sigma xi sigma คือการเอามาทำอะไรกัน sigma คือการเอามาบวกกันครับ xi คืออะไร xi คือค่าของข้อมูลแต่ละตัวครับ นะ xi คือค่าของข้อมูลแต่ละตัวครับ ค่าของข้อมูลชุด x นะค่าของข้อมูลแต่ละตัว มันก็มีตั้งแต่ x 1 x 2 x 3ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆไปจนถึง ถ้าอย่างในตัวอย่างเนี้ย มันมีข้อมูลแค่4ตัว ถ้าสำหรับตัวอย่างนี้มันก็มีแค่ x 1 x 2 x 3 x 4 นะ แต่ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปถ้าทั่วๆไปไม่ได้จำเพาะเจาะจง นะไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับข้อนี้นะครับ นะ เราบอกว่าเนี่ยถ้า n คือจำนวนข้อมูลนะก็แปลว่าให้มีข้อมูลทั้งหมด n ตัว อันนี้ก็จะไปเรื่อยๆจนถึง ข้อมูลตัวที่ n ไปเรื่อยๆจนถึงข้อมูลตัวที่ n นะ ดังนั้นเราจะต้องเอาข้อมูลทั้ง n ตัวนี้บวกเข้าด้วยกันใช่ไหมครับ ต้องใช้ x 1บวก x 2บวก x 3บวก x 4บวกไปเรื่อยๆบวกจนถึง xn ตรงนี้เราสามารถเขียนแบบนี้ได้ครับเขียนเป็นคำสั่งว่าให้ซิกมากัน ก็คือให้บวกกัน โดยเอา x ตัวที่ i นะครับ มาบวกกันนะ คำว่าซิกมาก็คือบวกกันนะให้เอา x ตัวที่ i เนี่ยเอามาบวกกันเอามาซิกมากัน นะ แล้วก็กำหนดเลยว่า i นั้นเริ่มต้นที่ค่าเท่าไหร่ และจบสิ้นที่ค่าเท่าไหร่ ครูสมมติเล่นๆว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าครูบอกว่า เอา x 7บวก x 8บวก x 9บวกไปเรื่อยๆจนถึง x 20นั้น i ค่าเริ่มต้นจึงเป็น7นะครับ i ค่าสุดท้ายก็จะเป็น20ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเขียนได้ว่า เป็นซิกมา xi เมื่อ i เท่ากับ7จนถึง20นะ โอเคแต่ถ้าเกิดเราต้องการบวกตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้าย บวกตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้าย ตัวแรกก็คือ x 1ก็เริ่มต้น i เป็น1นะไปจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ xn นะครับก็คือ i เป็น n นะครับ ตัวสุดท้าย นะ i ก็เท่ากับ n นะครับ นะ เด็กๆก็จะเห็นแล้ว ตรงนี้ของสูตรก็หมายถึง ผลบวกของข้อมูลนั่นเองครับ ผลบวกของข้อมูลทุกตัวนั่นเอง ตั้งแต่ตัวที่1จนถึงตัวที่ n นะผลบวกของข้อมูลตั้งแต่ตัวที่1จนถึงตัวที่ n นะครับดังนั้นคงไม่งงกับความหมายของมันแล้วนะครับ นะ อย่าไปกลัวความหมายของมันครับแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งท่องมันนะครับถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราเขียนสูตรนี้ขึ้นมาเองจากความเข้าใจเลยดีกว่า นะครับ อย่าไปใช้วิธีนั่งท่องมันนะครับ ดังนั้น ย้อนกลับมาตรงนี้ทีนะครับ ดังนั้นที่เขียนมาตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งได้แค่ผลบวกนะครับ มันยังไม่ได้ค่าเฉลี่ยนะครับ นะงั้นถ้าจะเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ จะเป็นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุด x ก็คือเจ้า x bar เนี่ย เด็กๆจะต้องเอาผลบวก ของเจ้าพวก xi เนี่ยนะครับตั้งแต่ i เท่ากับ1ถึง n นะครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ที่เอามาบวกกัน นะซึ่งจำนวนข้อมูลทั้งหมดมันมี n ตัว ก็หารด้วย n นะครับอันนี้ก็เลยเป็น ที่มาของตัวสูตรนี้นะครับนะ งั้นอย่าใช้วิธีการท่องสูตรโดยที่ไม่ได้เข้าใจมันนะครับ นะ แต่ใช้วิธี แกะ ความหมายของสูตรนะครับนะเจอสูตรครั้งแรกเนี่ยแกะความหมายของสูตรทำความเข้าใจกับความหมายของสูตร พอเข้าใจดีแล้วนะครับ เขียนมันขึ้นมาจากความเข้าใจของเราครับ แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งท่อง โอเคนะครับ สูตรส่วนใหญ่จะมาจากความเข้าใจพื้นฐานนี่แหละครับนะ มีอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกันที่สูตรมันได้ถูกพัฒนาไปแบบ ขอโทษสูตรมันได้ถูก ไล่สมการ นะครับไล่สมการไปหลายขั้นตอนมันไม่เหลือโครงสร้างแนวคิดเริ่มต้นให้เราเห็นแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะครับแต่สูตรโดยส่วนใหญ่นะครับ มันยัง มาจากแนวคิดพื้นฐานเริ่มต้นธรรมดาอยู่ครับ นะยังเห็นได้อยู่นะครับ นะยังสามารถทำความเข้าใจแบบนี้ได้นะครับ อ่ะโอเค นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นดูโจทย์แล้วนะครับ